เขาออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่า สิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกโลกหรือมาจากนอกโลกเนี่ยมีอยู่จริงแต่เขาพูดแค่นั้น เขามีข้อมูลที่เราไม่รู้สมมติว่าข้อมูล 100% เนี่ยเขาพูดแค่
ครับ
2%
แล้วไอ้ที่ไม่ควรจะรู้เนี่ยมัน
มันคืออะไรมนุษย์ต่างดาวตัวเป็นๆเนี่ยมีทำงานอยู่กับที่นาซาเรียบร้อยแล้ว
คืออะไร Area 51 เนี่ยพอมี ยูเอฟโอ มาตกนะแล้วมีมนุษย์ต่างดาวติดอยู่ในนั้นด้วย
ให้ข้อมูลเทคโนโลยีต่างๆปกปิดแน่นอนเพราะว่าที่เราพูดถึงเอเลี่ยนใดๆที่ลอยไปลอยมาเขาใช่มนุษย์เราในอนาคตที่กลับมาดูเราในอดีตหรือเปล่า
เขาจะปกปิดเราทำไมพี่
สมมุติว่าเกิดวันหนึ่งยานมาลงเนี่ยทีมไหนต้องเข้าไปก็ต้องเป็น US Space Force
ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์คือสถานที่ที่เราได้คัดสรรและก็รวบรวมวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ผมเคยไปถ่ายทำรายการนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อช่วยทางวัดให้เช่าบูชาและทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าถึงวัตถุมงคลได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเงินปัจจัยจากการทำบุญก็จะนำไปทำนุบำรุงวัดหรือใช้ในสาธารณกุศลต่างๆท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่คงกระพัน .com หรือเข้าไปที่ LINE @บางอ้อหรือ QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเราแน่นอนว่าคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญแล้วก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ พี่พีทครับ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเอาละพี่พีทมาอยู่ซานฟรานก็ดูเหมือนชีวิตจะดีขึ้นนะพี่พีทก็ทำงานหลายอย่างนะครับงานก็ดูดีมีค่าตอบแทนที่ดีมีทิปที่ดีใช่ไหมพี่ได้เรียนหนังสือก็ดูเหมือนชีวิตดีแล้วนะพี่ตอนนั้นน่ะพี่พีทเข้าวงการบันเทิงเนี่ย
ใช่ใช่เป็นบาร์เทนเดอร์ แล้วตอนนั้นไปกลับ
ไปกลับเนอะ
ไปมาที่เริ่มเห็นว่ากลับมาทำงานนั่นคือโรงเรียนปิด
ครับ
ก็จะกลับมา
ทำงาน
ทำงาน
แล้วก็หลังจากนั้นก็เรียนจบ ชีวิตหลังจากนั้นก็ไม่ผจญภัยเท่าไหร่ละ
ก็ ช่วงนั้นกลับมาก็ยังใช้ชีวิตค่อนข้างฮิปปี้เพราะว่า
ครับฮิปปี้นี่คือยังไงพี่
ช่วง ก็คือเราใช้ชีวิตแบบตามที่เราอยากจะใช้ไม่มีรูปแบบแล้วก็ไม่ยึดติดใดๆพอเราย้อนกลับไปดูเนี่ยในช่วงเด็กหรือวัยรุ่นเนี่ยเราทำงานตั้งแต่เด็กอยู่ในระบบการทำงานการต่อสู้ชีวิตการเอาตัวรอดพอเรียนจบเนี่ยเหมือนเราหลุดพ้น
ครับ
เหมือนเรามีชีวิตที่เราอยากจะมีจริงๆ
เรามีชีวิตของเราเองนะ
ใช่เองคราวนี้ ก็เลยแทนที่จะเรียนจบแล้วจะรีบทำงานกลายเป็นว่าตรงกันข้ามกับคนอื่นคนอื่นเขามาเริ่มทำงานตอนเขาเรียนจบคุณเรียนจบปุ๊บหางานทำเราเรียนจบปุ๊บเราเหมือนเราหลุดออกมาสู่ในโลกใบกว้างที่มันไม่มีกรอบเรื่อง
ครับ ครับ ครับ
ต้องต่อสู้ให้เรียนให้ได้ต้องรับผิดชอบการงานไปให้ตรงเวลาหรืออะไรก็เลยกลายเป็นแต่ช่วงนั้นก็ยังดื้อๆอยู่คือคนอยากให้เราเข้าวงการบันเทิงแต่เราก็ไม่ค่อยอยากเข้า
ครับ
ช่วงนั้นก็เลยด้วยความที่อยู่กับมอเตอร์ไซค์เยอะและรักมอเตอร์ไซค์ก็เลยเริ่ม เอามอไซค์เข้ามาขายตอนนั้นทำธุรกิจก็นำเข้าพวกมอไซค์ฮาร์เลย์
ครับ ก็ทำธุรกิจ
ทำธุรกิจตรงนั้น
นะครับแล้วก็ไปไปมามา
ไปไปมาคือพยายามไม่อยู่กับที่แต่กลับมาที่นี่ก็ทำธุรกิจอย่างที่บอกทำพวกฮาร์เลย์แล้วก็
ครับ
กลางคืนก็ออกไปเปิดเพลงเป็นดีเจ
เป็นดีเจอ๋อแล้วไปเปิดที่ไหนพี่
ใช่ตอนนั้น ช่วงนั้นมันเป็น โลกของเพลงใต้ดินเปิดพวก underground ก็ตอนนั้นเป็นเมื่อก่อนนี้
Underground เออ Underground
ก็จะเปิดที่ฟูมูลที่พะงัน
ครับ
นะครับที่งานฟูมูลที่พะงันโอ้ย30
ครับ ครับ
ปีที่แล้ว30 ปีที่แล้วนานมากตอนนั้นฟูมูลไม่มีอะไรเลยครับแล้วก็มีแต่คนต่างชาติก็เปิดที่ฟูมูลแล้วก็
ครับ ครับ
พวกที่ after party ทั้งหลายก็เปิดพวก
ครับ
psychedelic trance แล้วก็เทคโนสมัยนู้นแล้วก็ตะเวนเปิด
อืม
after party ในเมืองก็ช่วงนั้นก็แบบฮิปปี้มากแล้วก็แบบคือคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ยุ่งแล้วเพราะว่าเรา
ครับ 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 โตแล้ว
ก็พิสูจน์ของเราว่าเราทำสิ่งที่น่าจะทำให้เขา
อืม
happy ได้แล้วนะครับก็ออกมาแล้วก็แต่สิ่งที่ยังเกิดขึ้นคือจะโดนพวกละครตาม
ครับ ครับ ตามไปเล่นละคร
ไปเล่นละครตามไปเล่นละครแล้ว
<laughs> เออเออ
ก็จะมีตอนนั้นมี broadcast มีพี่แอ
ครับ ครับ
มดูแล broadcast ตอนนี้เปิดเพลงตามซอย4หรือว่าดีเปอร์หรือว่าอะไรพวกนี้มานั่งเฝ้าทุกวัน
ครับ ครับ เพื่อที่จะตามพี่พีทไปเล่นละครนะ
เพราะว่าไม่ยอมเล่น
เหรอ
ใช่
ทำไมพี่พีทไม่ยอมเล่นละครพี่ตอนนั้นนะ
ก็คือชีวิตเราหลุดไปไกลมากแล้วอ่ะเราหลุดพ้น
อืมอืม
ใดๆไปแล้วอ่ะเราก็แบบเราก็ไม่มีกระจิตกระใจที่จะมาทำการแสดงเพราะว่าเราความรู้สึกเราไม่ได้เป็นแบบนั้นไม่อยากเป็นนักแสดง
อืมอืม อืม ครับครับ แต่สุดท้ายก็ใจอ่อน
ใช่ ก็เขามาเฝ้าอยู่3 เดือนเกรงใจเขามากพี่เขาก็น่ารักแต่เขาก็ไม่ได้มากดดันนะเขาก็มานั่งที่เดิมทุกวันข้างๆบูธดีเจเนี่ยแล้วก็สั่งเบียร์มาแล้วก็ไม่กินเบียร์ด้วยแล้วก็นั่งทุกวันวันละ
<laughs> ครับ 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 ครับ
2-3 ชั่วโมงแล้วกลับก็สุดท้ายก็แบบพี่ผมเกรงใจพี่มากเลยพี่
เออ เออ เออ
อยากให้มาเล่นนะเรื่องนู้นเรื่องนี้แบบชื่อตอนนั้นเรื่องชื่อเงาราหูครับแล้วก็
เออ เออ เออครับ
พี่ก็บอกว่าพี่แอมมันทำไมต้องเป็นผมอ่ะ
เออ
มันเหมาะกับพีทมากเลย
เออ
ก็ดูนู่นดูนี่แล้วก็แบบโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เอาบทมาให้ผมอ่านมันก็นั่งอ่านกับเขาตรงนั้นเลย
ครับ
โอ้พี่ผมดูแล้วล่ะเอางี้ผมอยากเล่นเรื่องนี้แต่ผมเป้าหมายของผมคือเราคิดใน
ครับ
ใจคือถ้าจะเล่นน่ะพี่เล่นแล้วพี่ตั้งเป้าหมายเลยว่าต้องได้รางวัล
ครับ
แล้วช่วงนั้นก็จะเป็นโกแบบนี้ครับแล้วก็เท่าที่เล่นก็จะได้รางวัลเล่นเสร็จก็ได้รางวัลด้วย
ครับ อืมอืมครับ
น่าจะเป็นโทรทัศน์ทองคำหรือตุ๊กตาทองเนี่ยแหละก็ได้แล้วก็
ครับครับ
หลังจากนั้นก็ลุงหลองก็โทรมา
ครับ ก็มาเล่นเรื่องระยะ
แต่ระยะ
อืม
ตอนแรกก็แบบให้มาเป็นผู้กองลมรัน เฮ้ยพีทมาเป็นผู้กองลมรันหน่อย
<laughs>
เราก็แบบเฉยๆก็หายท่านก็หายไป2
อืม
อาทิตย์โทรมา มาเป็นระยะเลยดีกว่าลูก
เออ
ก็โอเคก็เลยเริ่มมาเจอน้องๆเนี่ยเจอน้องใช่ช่วงนั้นใช่
ครับ เออก็มาเจอเรื่องอังกอร์อะไรแต่อะไรนะพี่นะพี่พีทครับแล้วช่วงเวลานั้นก็มารับงานเล่นละครแต่อีกชีวิตอีกส่วนหนึ่งของพี่พีทที่หลายคนรู้จักในตอนนี้นะฮะก็คือว่าพี่พีทเนี่ยมีความสนใจในเรื่องของโลกแล้วก็มนุษย์ต่างดาวหรือว่า
ใช่ครับ
UFO
ครับ
เหตุการณ์ที่ทำให้พี่พีท เรียกว่าเห็นกับตาครั้งแรกในชีวิต
ถ้าเมืองไทยได้เห็นครั้งแรกเลยเนี่ยก็ตอนถ่ายเรื่องระยะเนี่ยแหละครับอยู่กับพี่อั๋น
เอ้า เหรอพี่อั๋นศิลคุป
คืนนึง ใช่อยู่ก็คือเห็นที่สัตหีบนั่นแหละครับคือพี่พีท
ครับ
อยู่กับพี่อั๋นแล้วก็พี่ติ๊ก
ครับ
นะครับแล้วก็นั่งเล่นกันอยู่ริมทะเลตอนเย็นๆเนี่ยแหละแล้วก็
ครับ พี่ติ๊กฉัตรมงคล
ใช่แล้วก็เห็นมันลอยอยู่ก็อันนั้น
พี่อั๋นก็เห็นพี่ติ๊กก็เห็น
เห็นนะครับก็เห็นนานมากแล้วเขาก็เห็น
เหรอ เหรอ
เชื่ออันนั้นก็ยังซอฟต์ๆเบาๆลำเขาแบบไม่ใหญ่มากเพราะอยู่ไกลนะครับแต่ว่าถ้าพูดถามย้อนกลับไปอีกนิดนึงเลยบอกเลยว่าไม่ได้เชื่อ
ครับ
ตั้งแต่แรก
ครับ
จนกระทั่งมัน เรามีเหตุการณ์เยอะมากที่เราพิสูจน์ได้ว่ามันเขามีอยู่จริงนะถึงได้สนใจเรื่องพวกนี้มากๆ
ครับ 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 เหตุการณ์ไหนที่ทำให้เรามั่นใจว่า อ่ะ ยูเอฟโอ เนี่ยมีอยู่จริงและนี่คือแท้แน่ๆไม่ใช่ของปลอมแน่ๆ
คือที่ซูเปอร์พีคเลยเนี่ยก็จะมี
เขาใหญ่
ครั้งแรกที่ผมไปเขาใหญ่แถวใหญ่ที่เป็นฝนดาวตก
ครับ
ฝนดาวตกนี่ก็โหดมากอันนั้นก็มาลอยแล้วก็แสงจะเลือกจะมีประกายแสงคล้ายๆเวลาเราเอาเพชรมาส่อง
ครับ
อันนั้นผมเห็นกัน
เห็นทั้งบ้าน
เห็นทั้งบ้าน 20 กว่าคนแบบเดือดมากก็ อันนั้นก็เด็ดนะครับแล้วก็เอางี้ก่อนที่เราจะเริ่มต้นคุยกันเรื่องนี้พี่ต้องขอออกตัวก่อนคือว่า
ครับ ครับ ครับ
พี่เป็นแค่คนที่ชอบแล้วศึกษากันมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
พี่ไม่ได้รู้ทุกอย่างแต่พี่แค่เอาทุกๆวันที่ได้จิ๊กซอว์เพิ่มเนี่ยก็เอาจิ๊กซอว์มาพยายามต่อเราก็จะเห็นภาพที่มันใหญ่ขึ้นกว่าคนอื่นเท่านั้นเองมันพี่ผ่านเรื่องราวเหล่านี้มาเยอะมากเมื่อก่อนนี่ก็จะพยายาม
ครับ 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 ครับ
มองพยายามหาพยายามถ่ายให้ได้หรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
ถ้าเป็น moment เนี้ยถ้าเป็นชั่วโมงเนี้ยนะครับก็คือ
ครับ
บอกเลยว่าเลิกสนใจข้างบนไปแล้วเพราะว่ามันเลยจุดนั้นไปแล้วเราไม่ได้อยากพิสูจน์อะไรแล้วเราเห็นเราหมดแล้วแต่ว่า
เออครับครับ ครับ
เราแค่ตอนนี้แค่ไปศึกษา เรื่องข้อมูลอื่นๆมากกว่าหลายๆเรื่องที่ผมเคยพูดไว้ในช่วงแรกๆหลายๆปีที่ผ่านมา
ครับ ครับ
เคยถูกต่อต้าน
ครับ
ทางด้านความคิดนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่เริ่มต้นเลยสิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกโลกไม่มีจริงอันนั้นเขาจะใช้อันนั้น
อืมอืม
แต่พอ moment เนี้ย วินาทีนี้ moment เนี้ยอย่างนาซาเขาออกมาประกาศแล้วว่าสิ่งมีชีวิตที่มาจากโลกมันมีอยู่จริง
ครับ ครับ มีแน่
ทำให้มันสะกดแล้วก็หยุดความคิดต่างๆที่มันต่อต้านไปได้แค่ระดับเดียว
ครับ ครับ
โอเค
อืม
มีก็มี
เออ
ก็หลายๆคนก็ยังไม่ยอมมีแล้วไงอ่ะอีกหน่อยก็จะเอาขึ้นมากราบไหว้กันต่อหรือไง
เออ เออ เอออ้าว
ก็ยังก็มีอีกก็คือ
ประชดประชัน
ใช่ก็ยังมีแซงก็คือ ยังยอมรับข้อมูลใหม่ๆไม่ได้
ครับ
แล้วก็ยังแทนที่จะทำใจชิวๆก็ดูข้อมูลใหม่ๆไป
อืม ครับ เรื่องนี้มัน make sense อยู่แล้วว่ามีคือ เชื่อกว่าผีอีกอะ
ใช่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 
ดีกว่า คือถ้ากักว่าผีเนี่ยมีหรือเปล่ากับมนุษย์ต่างดาวมีหรือเปล่าเนี่ยมนุษย์ต่างดาวเนี่ยยังตอบได้100%เลยว่า
ลอจิกมากกว่า
มีแน่ถูกไหมพี่พีท
ครับก็ มันต้องศึกษาหลายๆอย่างประกอบกัน
ครับ
มิติเนี่ยมันมีทุกท่านคงเคยได้ยินคำว่ามิติคู่ขนาน
ครับ ถูกต้องถูกต้อง
นะฮะ หรือ parallel universe
ครับ
นะครับซึ่ง ผีที่ทุกคนบอกว่าคือผีจริง ๆ แล้วอ่ะ เขาก็มีโลกของเขา
ครับ
ซึ่งอยู่ในอีกมิติหนึ่งแต่บาง
ครับ
moment บางจังหวะ หรือบาง time บางเวลาเนี่ย มิติมันมาทับกัน
ถ้าผมอธิบายอย่างนี้ได้ไหมพี่พีทเข้าใจกันง่ายๆเลยคือเหมือนคลื่นวิทยุ
เออ
นะเหมือนคลื่นวิทยุนะ
ใช้คำว่าคลื่นอ่ะ เข้าใจง่าย
คือสมมุติว่า เราฟังวิทยุเนี่ยมันมีหลายคลื่นถูกไหมแล้วก็หมุนจูนไปปุ๊บเราฟังคลื่นนี้เดี๋ยวเราไปฟังคลื่นนี้อีกแล้วแต่มันอยู่ ในที่เดียวกันนี่แหละที่พี่พีทอธิบายว่ามันคือ parallel universe ก็คือ จักรวาลคู่ขนานเนี่ย
อ่า
ก็คือเราก็ใช้ชีวิตในมิติของเราไปตรงนั้นเขาก็ใช้ชีวิตในมิติของเขาไป
ของเขาไปใช่
บังเอิญในช่วงบางสถานที่บางเวลา
มันมาทับกัน
<laughs> เราก็ไปเห็นเอ้าผี
<laughs> ใช่
อย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับตามความเข้าใจนะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขายอมรับหรือยังไม่รู้
เขามันเป็น theory มันเป็นแนวความมันเป็นทฤษฎีแนวความคิดที่ทุกคนเขาก็ยัง ศึกษากันอยู่ไม่มีใครทิ้ง
ครับครับ ครับ พี่พีทครับ อธิบายแบบง่ายๆนิดหนึ่ง มิติคืออะไรประตูมิติคืออะไร <laughs> ในฐานะคนที่ศึกษามานาน
คือจริงจริงๆเรื่องมันเยอะมากเลยอะครับใช้วิธีถามอย่างเงี้ยดีแล้วเพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะเล่าเรื่องอะไรดีเพราะว่าเรื่องมันเยอะมาก
เออ เออ
ง่ายๆก็คือ พอพูดถึงตรงจุดนี้ปุ๊บเนี่ยพอมันพูดถึงว่ามีสิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกโลกเนี่ยมีจริงปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไปพูดถึงเรื่อง
ครับ
time traveler ต่อ
นักท่องกาลเวลา
ใช่
เหรอ
นักท่องเวลานักที่เดินทางข้ามเวลา
เออ คืออะไรพี่ตรงนี้
ก็นักเดินทางข้ามเวลาเนี่ยมันมีแบบไหนได้บ้างเอาตามความเข้าใจที่เคยศึกษามาง่ายๆเลยเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เหล่าพระเกจิอาจารย์ที่เป็นสายเกจิ
ครับ
ที่เรานับถือทั้งหลายเนี่ย
ครับ
หลายๆท่านที่เราเคยได้ฟังได้ยินก็จะพูดถึงเรื่องการถอดจิต ในช่วงที่ท่านปฏิบัติ
ครับ
แล้วเชื่อว่าหลายๆครั้งที่หนุ่มเคยได้ยินว่าท่านก็ถอดจิตไปหลายๆที่
ครับ
หรือแม้กระทั่งถอดจิตไปที
อนาคต
่อนาคตหรือที่อื่นหรือมองเห็นสิ่งที่เราไม่ได้รู้
<laughs> ใช่ ครับ ใช่
นะครับ
ครับ
แล้วก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ครับ
น่าจะเคยฟังที่ท่านไปท่านก็จะมีกุศโลบายว่ามีตัวละครไปเที่ยวดาวดวงนู้นไปหลุมดำ
ครับ ครับ ครับ
ไปซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ท่านเองนั่นแหละที่ไปมาแต่ก็ใช้เป็นกุศโลบายเล่าให้คนฟัง
ครับ ครับ อืมครับครับ
ก็ท่านก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของนักที่เดินทางข้ามกาลเวลา
อืม
ข้ามมิติ
ครับ
แล้วก็ไอ้นักเดินทางข้ามกาลเวลาเนี่ย time traveler เนี่ยหนึ่งเขาสามารถใช้เครื่องที่ถูกพัฒนาโดยมนุษย์ในยุคปัจจุบันนี้ข้าม
ครับ
เวลาไปเวลาอื่น
ครับ
สองอย่างเกจิที่เราเพิ่งอธิบายถึงเนี่ยท่านใช้วิธีถอดจิตไปได้เลย
ครับครับ ครับ ใช้จิตใช้การวิปัสสนาครับ
เดี๋ยวนั้นไปได้ทันที นะครับส่วนมากหลักๆแล้วถ้าศึกษามาก็จะมีอยู่2 way เท่านั้นเองนะครับแล้วก็สรุปแล้วทฤษฎีว่าที่เราพูดถึงเอเลี่ยนใดๆที่ลอยไปลอยมาสรุปแล้วเขาใช่มนุษย์เราในอนาคตที่กลับมาดูเราในอดีตหรือเปล่า
ครับครับ อ่าอ่า เออนี่ดิเนอะพี่
มันก็เยอะเรื่องมากนะครับซึ่งมันสนุกอะหนุ่ม
เออ ใช่ใช่ ผมจะขยายความตรงนี้นิดนึงนะเผื่อ FC ที่อาจจะไม่ได้เป็นสนใจเรื่องนี้นะคือตัวหนุ่มก็สนใจเรื่องนี้พอสมควรของพี่พีทเนี่ยโอ้โหสนใจและศึกษามากคือในเรื่องราวของนักเดินทางข้ามกาลเวลานะพี่พีทกำลังอธิบายว่าบางทีเนี่ยมนุษย์ต่างดาวที่พี่พีทบอกว่าที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยมันคือมนุษย์ในยุคปัจจุบันนี่แหละแต่เขาเดินทางข้ามกาลเวลาจากไอ้
ครับครับครับ
5,000 ปีข้างหน้าเนี่ยย้อนกลับมาดูเราว่า
ใช่
เหมือนเราในตอนเนี้ย เราไม่รู้ว่าเฮ้ยสมัยกรุงศรีอยุธยา400 ปีแบบตรงนั้นน่ะมีเหตุการณ์อะไรสมมตินะแล้วสมมติว่าในวันข้างหน้าเราสร้าง
ใช่ใช่ใช่
time machine ได้นะเราก็คง <laughs>
เราก็กลับไปดูเองใช่
กลับไปดูอ่ะมันอาจจะเป็นเรื่องนี้นะผม
ใช่คือพี่ก็คิดอย่างนั้นอยู่เหมือนกันจริงๆแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็มีสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้อยู่ในโลกเรา
อันนี้เดา
อยู่ด้วย
อันนี้แน่นอน
แน่นอน
นะ 100%
อันนี้มีอยู่ 100%อยู่แล้วแล้วก็ถ้าพูดแบบไม่ง่ายไม่ต้องวิทยาศาสตร์มากดาวมันมีเยอะมากครับมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีสิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกโลกที่มีแค่ดาวเราดาวเดียว
ครับ นะพี่พีท
นะครับ ไปเจอประเด็นนี้แล้วมันไปติดตรงนี้เราก็ต้องกลับมาดูว่า
ครับ ครับ
สรุปแล้วมันเป็นมิติใช่ไหมหรือว่าเหมือนเขาเป็นนักเดินทางข้ามกาลเวลาหรือมันใดๆยุคนี้เป็นยุคแห่งการเปิดรับข้อมูลใหม่ๆ
ครับ ครับ ครับ
ได้แล้ว
ครับ
ณ moment นี้อเมริกันเนี่ยมีหน่วยงานที่ชื่อว่า US Space Force ถามว่าหนุ่ม อเมริกันทำไมคุณถึงจะต้องมี
ครับ
US Space Force เฮ้ยกองทัพ อย่างแรกกองทัพทหารบกทหารอากาศทหารเรืออันนี้เข้าใจได้
ครับ
มาตรฐานโลกพิทักษ์ประชาชนรักษาประเทศตัวเอง
ครับ ครับ
หรือใดๆแต่ US Space Force
กองทัพอวกาศนะถ้าแปลออกมา
คุณ ถูกต้องคือตั้งขึ้นมาทำไมตั้งขึ้นมาพี่วิดาวคือว่าอนาคตเนี่ยมันจะต้องมีอะไรมากกว่าที่เรานึกไม่ถึงอีกเยอะ
ครับ
สมมุติว่าเกิดวันหนึ่งยานมาลงเนี่ย
ครับ
ใครจะต้องเข้าทีมไหนต้องเข้าไปก็ต้องเป็น US Space Force คุณต้องเข้าไปเคลียร์ไม่ว่าจะคุยหรือ
ครับ
ใดๆใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมลองนึกดูนะครับ
ไม่รู้มาดีหรือเปล่า ครับ
กองทัพอวกาศเนี่ยต้องมีภารกิจบางอย่างที่เราไม่รู้
ครับ
แน่นอน US Space Force เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมีหน่วยงานอยู่ที่เมืองไทยอยู่ภายใต้กองทัพอากาศ
มีเหรอที่เมืองไทยก็มีเหรอ
ใช่ครับในเมืองไทยมีเป็นของไทยก็มีเป็นไทย
อ๋อเหรอฮะ ครับ
Space Force อาจจะไม่ได้ใช้ชื่อนี้แต่อยู่ที่ดอนเมือง
ครับ ครับ
ถูก support โดยอเมริกันสนับสนุนเรื่องงบเรื่องใดๆด้วยอเมริกันหน้าที่คือ
ครับ
report สิ่งที่ได้รับหรือการพบเห็นหรือการติดต่อใดๆต้อง report กลับไปที่อเมริกาให้หมด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปแล้วไม่ควรที่จะปิดหูปิดตาต่อไป
นาซาของอเมริกาพี่พีทบอกว่าตอนนี้เขา
เขาออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่า สิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกโลกหรือมาจากนอกโลกเนี่ยมีอยู่จริง
นะ
แต่เขาพูดแค่นั้น
นั่นสิเขาจะปกปิดเราทำไมพี่ชาวโลกเนี่ยเขาจะปกปิดเราทำไมวันนี้เขายอมรับนะ
ย่ายอมรับ
พศนี้เนี่ย2000ในยุค
2023
2023แล้วเขายอมรับแล้วว่ามนุษย์ต่างดาวหรือสิ่งมีชีวิตนอกโลกมีจริง
มีอยู่จริงใช่แต่พูดแค่นี้ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเขามีข้อมูลที่เราไม่รู้สมมติว่าข้อมูล 100% เนี่ยเขาพูดแค่
ครับ
2%
เขาจะปกปิดเราทำไมพี่
ปกปิดแน่นอนเพราะว่าอย่างเราเนี่ยสนใจท่านผู้ชมที่สนใจก็สนใจแต่อีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
สมมุติว่า อนาคตอ่ะอาทิตย์หน้าเดือนหน้า NASA โอเควันนี้เราจะเปิด Presentation UFO นี่นะครับนี่ยานลำนี้ ลงมาจอดเมื่อวันที่นี้
ฮะ
มีมนุษย์ต่างดาวชื่อนี้เดินลงมา
ครับ
แล้วมีการพูดคุยถึงเรื่องนี้
ครับ
ถ้าเขาทำแบบนี้เปี้ยงขึ้นไปเราชอบเราสนใจเรารู้สึกว่าเย่โอเคแต่คนที่ไม่เห็นด้วย แล้วก็วงเล็บต่อต้านอีกนัยยะหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
เขาจะจัดการกับสภาวะจิตเขายังไง
สมมุติว่าเรารู้ว่า ข้างนอกมี มนุษย์มีสิ่งมีชีวิตมีนู่นมีนี่การดำรงชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปนาซาเนี่ยที่ปิดบังเรื่องมนุษย์ต่างดาวและ UFO ให้กับมวลมนุษยชาติบนโลกทุกคนเนี่ยเพราะว่า เป็นห่วงเรื่องการดำรงชีวิตของมนุษย์กลัวจะเกิดปัญหา
ใช่ ใช่แล้วก็มันมีเรื่องความละเอียดอ่อนของจิตคนที่เชื่อแบบหนึ่งมาตลอด
ครับ ครับ
แล้วก็มีอีโก้
ครับ
อะไรที่ไม่ใช่แบบที่ตัวเองเชื่อคือสิ่งที่ผิดหมดพวกนี้เขาจะจัดการกับความรู้สึกนึกคิดตัวเองไม่ได้นะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเขาต้องการให้เรารู้แค่นี้เพราะว่ามันมีเรื่องราวต่างๆที่ประชาชนทั่วไปควรจะรู้
ครับ
และอีกหลายเรื่องที่ประชาชนไม่ควรจะรู้
แล้วไอ้ที่ไม่ควรจะรู้เนี่ยมัน
มันคืออะไร
คืออะไร
คือปัจจุบันนี้นะครับ มนุษย์ต่างดาวต่างๆที่เข้ามาสื่อสารมนุษย์โลกเนี่ยเอาเฉพาะเอาแค่กับ NASA กับเพนตากอนกับหน่วยความมั่นคงอเมริกาเนี่ยมีแน่นอนมีทำงานอยู่ด้วยกันแล้วด้วย
เฮ้ย
แน่นอนอยู่แล้วครับคืออย่างนี้
พี่คือหมายถึงสื่อสารมาพูดคุยกัน
แม้กระทั่งตัวเป็นๆเนี่ยมีทำงานอยู่กับที่ NASA เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย
แน่นอน 100%
หมายถึงว่า มาเป็นแบบหนุ่มแบบพี่พีทนี้เหรอ
ใช่ครับทำงานอยู่ด้วยกันให้ข้อมูลเทคโนโลยีต่างๆนะครับ
เหรอพี่พีทเชื่ออย่างนั้น
ใช่ครับ มีแน่นอนคือช่วงหาเสียงในยุคของทรัมป์เนี่ย
ฮะ
ฮิลลารีคลินตันก็บอกแล้วว่าถ้าเลือกเขาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยเขาจะเปิดเผยข้อมูลเชิงลับที่อเมริกาเก็บไว้ทั้งหมดเขาบอกว่าเขา
อืม
พอเขาขึ้นไปอยู่ตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยเขามีอำนาจในการที่จะพูดหรือทำอะไรก็ได้
ครับ
แล้วอันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับความมั่นคงมันเป็นเรื่องของข้อมูลเขาอยากจะเปิดซึ่ง
ครับ ครับ
เขาก็ได้เสียงจากหัวข้อนี้ไปเยอะมากเพราะคนก็สนใจแต่ก็
ครับ ครับเสียดายเขาไม่ได้เป็นประธานาธิบดีนะ
เสียดายครับเสียดายมาก
พี่พีทแล้วพี่พีทเชื่อว่าสิ่งที่ฮิลลารีเขาอยากจะออกมาเปิดเผยอะ
เขาจะพูดถึงเรื่องมนุษย์ต่างดาวแล้วก็จานบินเนี่ยครับซึ่งเกี่ยวกับ Area 51
Area 51ผมเคยได้ยินพี่
ใช่ใช่
ผมเคยดูสารคดีฝรั่งนะ
ใช่ใช่
Area 51เนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ FC ฟังก่อนเป็นพื้นที่ลับนะเป็นพื้นที่ลับที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้พบเจอการตกของUFO
เป็นพื้นที่ลับเล่าเลยเป็นพื้นที่ลับ
และได้เข้าไปในพื้นที่นี้
หรือ ใช่จะเก็บไว้ที่นี่หมด
เจอร่างมนุษย์อวกาศ
เจอร่างเก็บยานหรือใดๆทุกอย่างจะมาอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ทดสอบลับของทหารอเมริกันอยู่แล้ว
มนุษย์ต่างดาวเลย พี่พีชเชื่อว่าที่นี่มีจริง
ที่นี่มีแน่นอนครับมีแน่นอน
แล้วที่เราเห็นนะว่า Area 51เนี่ยพอมี ยูเอฟโอ มาตกนะแล้วมีมนุษย์ต่างดาวติดอยู่ในนั้นด้วยก็มีภาพนะฮะของว่ามนุษย์โลกเนี่ยเอา เหมือนศพมั้งหรือเป็นซากของมนุษย์ต่างดาวเนี่ยมา
ล่างใช่แล้วก็มีตัวที่ไม่ยังมีชีวิตอยู่ก็มีอยู่ด้วยสารพัดมาก
<laughs> มีผ่าตัดมีอะไรเพื่อดูอะไรเขาข้างในอันนั้นจริงไหมพี่
ใช่ใช่
ในมุมพี่พีท
คลิปนั้นน่ะไม่เห็นด้วยแต่ก็ไม่ปฏิเสธ
ครับ ครับ
แต่พอรู้สึกว่าคือพี่พีก็ไม่อยากยืนยันว่านี่ของแท้แน่นอนก็อยากให้
เออเออเออ เออเออ ฮะ
ช่วยกันดูใช่
อันนี้เรา ไม่รู้เลยไม่ยืนยัน
<laughs> มันไม่รู้ ไม่ยืนยันเลยแต่ว่า
แต่ Area 51เนี่ยมีแน่
มีอยู่จริงครับมีอยู่จริง
ที่เขาศึกษาเรื่องราวของยานอวกาศและมนุษย์ต่างดาวมีแน่ถูกไหมพี่
ใช่ครับ ล่าสุดก็คือตอนนี้นะครับใน IG พี่พีเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ใน IG ใน DM เนี่ยมันก็จะมีในช่องข้อความเราก็จะมี primary
ครับ
หน้าหลัก
ครับ
ที่เป็นข้อความที่เป็นเพื่อนเราที่คุยกัน
ครับ ครับ
แล้วก็อันที่สองก็จะเป็น general ก็คือทั่วๆไปที่เราอ่านแล้วเราเลือกมาใส่ไว้ใน
ครับ
general หาได้ง่าย
ครับ ครับ
แล้วสุดท้ายก็จะเป็นเหมือน request ก็คือคนที่อยากมาเป็นเพื่อนเราหรืออยากส่งข้อมูลมา
ครับ
ของพี่พีเนี่ยนะครับในช่อง request เนี่ย request มาวันหนึ่งเป็นร้อยขอเป็นเพื่อนขอส่งข้อมูล
ครับ
เราก็จะเข้าไปดูอันไหนที่โอเค logic ได้แล้วก็จะส่งย้ายกลับเข้าไปอยู่ใน general คือทั่วๆไป
ครับ ครับ
ใน general เนี่ยมีข้อความเป็นร้อยๆเลยครับจากทั่วโลก
ทั่วโลกเลยเหรอพี่อืม
ทั่วโลกครับ วงเล็บคนไทยทั่วโลก
อ๋อครับ
คนไทยทั่วโลกแล้วก็มีต่างชาติด้วย
ครับ ส่งเรื่องของการมองเห็นภาพ
ภาพคลิปเหตุการณ์มาเยอะมาก
อืม ครับครับ
ล่าสุดเนี่ยมีมาจาก Area 51 ประมาณ 2-3 อัน
ครับ
คือเขาไปแถวนั้น
ครับ
แล้วระหว่างขับรถก็เจอวัตถุบินลึกลับใหญ่มากก็ส่งคลิปมาให้
เอา ที่นั่นเลย
ใช่
ที่ Area 51 เลย
ก็เพราะฉะนั้นบอกว่าไม่มีไม่ได้ละมีเลย
<laughs> เนอะ
ทุกๆวันนี้บอกเลยว่าทุกคลิปที่ดูทุกคลิปที่เห็นเนี่ยไม่ได้บอกว่าทุกอันคือ เป็นคลิปแท้
ครับ
เพราะปัจจุบันโลกของกราฟิก CG
มันเยอะมากนะพี่นะ
มากแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆที่ใหม่ๆเนี่ยมันทำจนเนียนมากก็
ครับ ครับ ครับ
ยังขอยืนยันว่าไม่ใช่ทุกอันที่เห็นแล้วผมจะเชื่อว่าใช่
ครับพี่พีทครับอยากให้เล่าถึงว่าที่พี่พีทบอกว่ามันพีคที่สุดอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือที่ตุรกี ที่บอกว่ามัน
คลิปนี้ตุรกีนี่ต้องให้ผู้ชมดูนะมันคือมัน
เออเออเออ เออ
คือที่ตุรกีเนี่ยนะครับ
ครับ
มันเป็นเหมือนสถานที่เนี่ย มันเหมือนชายหาดที่บางแสนเป็นจุดที่คนพบเห็นเยอะที่สุดคล้ายๆเขากะลาเนี่ยแหละแต่มันเป็นริมทะเล
ครับ ครับ
สถิติการพบต่อปีเนี่ยเป็นพันครั้ง
เฮ้ยพี่ถ้างั้นผมเดาว่าตรงนั้นเป็นประตูมิติอีกที่นึงด้วยได้ไหม
อาจจะใช่แน่ๆอาจจะใช่ครับ
ก็คือเป็นที่เป็นทางแยกที่ทุกลำต้องมาตรงนี้เหมือนเขากะลา
ใช่ใช่
ถ้าเราบอกว่าเป็นประตูมิติถูกไหมมันถึงเห็นบ่อยไง
อ่า ใช่ครับ
เพราะว่าเอ้ยจะทะลุไปกาแล็กซี่นู้น
อาจจะต้องผ่านตรงนี้ใช่
กูมาทางนี้ ก็มาเขากะลาจะไปกาแล็กซี่นู้นเอ้ยไปอยู่ตรงตุรกีอย่างนี้ได้ไหมฮะพบเห็นบ่อยที่สุด
ใช่ครับ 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 ตุรกีนี่คือเดือดมากแล้วก็นักวิทยาศาสตร์พี่ไม่ได้จำชื่อท่านนะ
ครับ
ก็ถ้าเข้าไป search ที่ต้องเจอคือ
ครับ
ท่านก็ไปเฝ้าอยู่นานไม่ใช่เป็นปีไม่ใช่วันสองวันเป็นปีฮะ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ลงทุนเอากล้องที่แบบว่าดูดาวที่แบบใช้คำว่าเป็นโปรแล้วอ่ะกล้องตัว 20-30 ล้านอ่ะไปตั้งเอาไว้เลย
โห ครับ
เพื่อที่จะรอการนี้แหละจนกระทั่ง
ครับ
วันหนึ่งก็ถ่ายคลิปอย่างที่ทุกท่านเห็นในคลิปเนี่ยเห็นได้แล้วก็
ครับ ครับครับครับ
แค่ตัวยานนี้ก็หลุดโลกแล้วเนาะ
ครับ
ดันซูมเข้าไปอีกและเห็นเข้าไปถึงคือเห็นคนขับอีก
โอ้โห
สองคนนี่คือแบบว่าอันนั้นคือที่สุดอันนั้นแล้วอันนั้นเป็นเท่าที่สังเกตคือน่าจะเป็นเกรย์นะครับแล้วก็เห็นแบบชัดมากมากคือสำหรับผมแล้วเนี่ยอันนั้นคือ
ครับ ครับ ครับ
number one number one ของการพบเห็น
ภาพถ่ายที่เกี่ยวกับ
ภาพ
UFO และมนุษย์ต่างดาว
ทั้งคลิปทั้งว่าอะไรนี่คือที่สุดของที่สุดแล้วมันไม่มีมากกว่านี้อีกแล้วครับนี่คือที่สุดแล้วแล้วก็
อันดับหนึ่งในใจเลย ครับ
ไม่ต้องปฏิเสธแล้วอ่ะมัน
ภาพนั้นถูกยอมรับอย่างเป็นทางการ
ใช่ที่ตุรกีที่ทางการตุรกียอมรับว่าเป็นภาพที่ถูกต้องที่เป็นภาพที่เป็นภาพจริงที่ถูกต้องอย่างเป็นทางการ
ไม่แต่งเติม
ไม่เติมเลยครับ
ไม่ตัดต่อไม่ใช้เอฟเฟกต์คือเขายอมรับแบบ
ใช่
official เลยถูกไหมฮะโอ้โห
ครับมีทั้งภาพทั้งคลิปด้วยนี่มันเป็นคลิปช้าๆที่ลอยเข้ามา
ใช่ ก็เนี้ยอันนี้พีคสุดในชีวิต
ที่สุดแล้วครับอันนี้ที่สุด
หมดคำถาม
หมดคำถามไม่
จบเลย
ใช่
จบเลยนะพี่นะจบเลย
ใช่
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ